เบื่อ อยู่มันตัวคนเดียวแม่งทุกปี อโลนมันอยู่อย่างนี้เรื่อยเปื่อย จะเอาอะไรกับคนขี้เล คนเสเพล โสด ออกไปก็มีแต่คนแม่งจูงมือ จะมองมันไปทางไหนโคตรเศร้า ก็คงจะพอได้แล้ววันนี้ จบเลยเทศกาลจะสงกรานต์ปีใหม่กูไม่เคยสนใจไม่ขอรวมวันใดดูแล้วมันน่ารำคาญจะวาเลนไทน์ลอยกระทงคิดแล้วต้องปลงอีกนาน กูเกลียดเทศกาล
อร่อยกลมกล่อมเนื้อเยอะ รังนกดอกบัวคู่ ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน